พวกเราขอบคุณสสชาดาที่ดูแลอุทัยด้วยดีตลอดมาท่านสละเงินทองร่างกายและเวลาให้อุทัยธานีลมเย็นตลอดมาพวกเราขอบคุณสสชาดาที่ดูแลอุทัยด้วยดีตลอดมาท่านสละเงินทองร่างกายและเวลาให้อุทัยธานีลมเย็นตลอดมา
เจีย จะเป็นอำเภอเมืองบ้านไร่หรือลานสักเธอทำงานอย่างที่ไม่คิดจะหยุดพักเพื่อประชาชนอุทัยอันเป็นที่รักอีกทั้ง8อำเภอที่ท่านทำงานหนักท่านทำงานหนักมากจงที่น้ำท่วมอุทัยน้ำจะลึกสักแค่ไหนท่านไม่สนใจ ลงเรือเดินด้วยเท้ายังผู้ประสบภัย You bring food and construction to us.
งานที่ท่านทำมากมาย ดังที่ท่านพูดว่าชีวิตที่เหลือเพื่อเมืองอุทัยพวกเราขอบคุณสสชาดาที่ดูแลอุทัยด้วยดีตลอดมาท่านสละเงินทองร่างกายและเวลาให้อุทัยธานีลมเย็นตลอดมาพวกเราขอบคุณสสชาดาที่ดูแลอุทัยด้วยดีตลอดมาท่านสละเงินทองร่างกายและเวลาให้อุทัยธานีลมเย็นตลอดมา Love you ชาดา I love you ชาดา You are the idol of the young generation. Love you ชาดา I love you ชาดา You are on the idol for me and people. งานที่ท่านทำมากมาย ดังที่ท่านพูดว่าชีวิตที่เหลือเพื่อเมืองอุทัยพวกเราขอบคุณสสชาดาที่ดูแลอุทัยด้วยดีตลอดมาท่านสละเงินทองร่างกายและเวลาให้อุทัยธานีลมเย็นตลอดมาพวกเราขอบคุณสสชาดาที่ดูแลอุทัยด้วยดีตลอดมาท่านสละเงินทองร่างกายและเวลาให้อุทัยธานีลมเย็นตลอดมาพวกเราขอบคุณสสชาดาที่ดูแลอุทัยด้วยดีตลอดมาท่านสละเงินทองร่างกายและเวลาให้อุทัยธานีลมเย็นตลอดมา
เจีย หยดเหงื่อที่ไหลหยดลงมาจากใบหน้าไหลหยดไปทั่วตัวลงไปถึงเลี้ยวขาหยาดเหงื่อที่เสียไปเพื่อแลกกับสิ่งที่ได้มามันยิ่งกว่าคำว่าคุ้มค่าสำหรับเมืองอุทัย ขอบคุณครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ ฉันคือฮีโร่มันพัชนกจักรีเป็นซูเปอร์แมนของคนอุทัยธานีถ้าลูกใครเดือดร้อนมาถ้าลงมือทำทันทีอยู่อาที่ไม่เดียดเพลงเขาไม่ดีจะเบียดเพลงพวกเราอยู่ที่เอ็นและขอเป็นกำลังใจให้ท่านมีกำลังเดินหน้าต่อไปในวันที่อากาศร้อนแทบจะเป็นไฟ You walk in mount air hot fire
พวกเราขอบคุณสสชาดาที่ดูแลอุทัยด้วยดีตลอดมาท่านสละเงินทองร่างกายและเวลาให้อุทัยธานีลมเย็นตลอดมาพวกเราขอบคุณสสชาดาที่ดูแลอุทัยด้วยดีตลอดมาท่านสละเงินทองร่างกายและเวลาให้อุทัยธานีลมเย็นตลอดมา ขอบคุณครับ